ค่ะวันนี้เราจะมากดถามยอดแล้วก็ไปเช็คดูวิธีขอ statement แบบย่อนะคะ แล้วก็กดเข้ามาตรงเอ่อถามยอดนะ แล้วก็เลือกบัญชีของเราว่าเป็นบัญชีอะไร อันนี้เราก็เป็นบัญชีออมทรัพย์เราก็เลือกออมทรัพย์ไปนะคะเพื่อนๆ ก็รอสักครู่นะคะ เครื่องกำลังดำเนินการ นี่ก็จะเป็นล่าสุดยอดคงเหลือ แล้วก็ถ้าเราต้องการทำอย่างอื่นเราก็กดต้องการนะคะ หรือว่าเราจะกดไปดู statement แบบย่อแล้วก็กดขวาสุดลูกศรก็จะขึ้นมา statement แบบย่อนะคะ ถ้าเราคลิกคลิกเข้ามามันก็จะขึ้นเป็นให้เราเลือกเป็นบัญชีออมทรัพย์หรือบัญชีอะไรเราก็กดกดเข้าไป ถ้าเป็นออมทรัพย์เราก็กดออมทรัพย์นะคะ เดี๋ยว statement แบบย่อมันก็จะออกมาให้เรานะคะ นะคะ มันก็จะ print statement แบบย่อออกมาให้เราแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ถ้าใคร แล้วเราก็ถามว่าต้องการหรือไม่ ถ้าไม่ต้องการก็กดออกไป ถ้าต้องการเรากดเข้าไปนะคะ อันนี้ เราก็กดเข้าไปดูอื่นๆก่อนนะคะ เพื่อเราจะกดซื้อจองแล้วก็ลองกดซื้อจองดู ซื้อจองห้าเล่ม ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะคะ เราลองดูลองกดดูก่อนนะคะ ตอนนี้สลากมันหมดนะคะ มันก็จะเด้งออกมาแบบนี้ ต้องรอถึงเวลาก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เป็นตัวอย่างการกดขอ statement แบบย่อ แล้วก็กดการซื้อจองสลากล่วงหน้านะคะ ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ก็กดอีกสองงวดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะไม่มีให้กดที่ตู้แล้วนะคะ กดผ่านแอปเอานะ